ที่นี่ไปเอาครูบาใหญ่เพิ่นมา มาตายแล้วล่ะ ยันครูบาใหญ่บ้านหนองเต่า เอามาสัก มันก็ค่อยลุบเขาลุบเขาที่นี่ ก็ดีคือเก่าที่สินตา ตะกี้สวดออกคือตาสิกินบ่ได้ที่หน่วยตามันออกมาอยู่ทางนอกเลย
บ้านได้ซักอันตั้งไว้ซื่อนะยา
เออ ก็ค่อยอ่อนไปอ่อนไปเรื่อยไปเรื่อย
คันมาซักมัน
บ่เจ็บบ่ปวดเลยสิ
มาซักมันจั่งเซา
มาซักมันก็เศร้าเลย ยันนี่เฮาอยู่พุ่นดอกอีแต่นั้นยันนี่เขาก็มีลูกมีหลานเบิดแล้วล่ะเขา อยู่ปากใต้พุ่น ที่มันเป็นตะกี้
สมัยแต่กี้นั้นคนลักกินเหล้านี่ปากเบี้ยวปากโตเบิดเลยเดะเนาะ
เอ้า
นี่ผู้ไปลักกินเหล้าขายแหน่ ปากบิดจะละ
ไป
พอยลอยติ
บ่
เราค่ายมียายหม่อมนะ
โอ้
ตั้งไว้ก็ล่ำจังคือเฮียนนี่ซอยล่ำนี่ล่ะ แต่กี้แล้วก็อยู่เฮียนหลังนั้นแล้วในซอยน่ะ ค่ายก็ตั้งไว้แล้วเนาะก็เลิกบัดยามมื้อแลงก็มาล่ำคือเก่านั่นนะมันล่ำสามมื้อเนาะ
เออ เอาเหล้าใส่ขวดเรียบร้อย
เออ อ่ะ ขวดเหล้าค่ายเพียงก็ตั้งอยู่ได้นี่เนาะ ไปเอาขวดเหล้าค่ายมากิน ปากบิดไปจังเว้าก็บ่ได้ ว่าเป็นหยัง
มันแม่นอีหลีเนาะความเชื่อส่วนบุคคลมันแม่นอีหลีเนาะเฒ่าแม่เนาะ
เออ แม่นอีหลีเลย
ความแต่กี้เนาะ
แล้วเอามากิน ที่นี่ก็ไปเอาครูบาใหญ่เพิ่นมา ลงมาสองเอามาซื้อมาแทนเพียนตั้งค่ายใหม่ที่สิ่งจังได้เศร้า บิดจะ เจ็บก็เจ็บแล้วบิดบ่บิดบ่เจ็บทั้งเจ็บทั้งมันบิด ที่ปาก
ตะกี้เลี้ยงเด็กน้อยกันมันให้ตาไปยาม ว่าอันนี้เฮ็ดก็ตาก็มาลบบอกก็เซาแล้วเนาะยา
เออ เท่าแล้วแบบเพียงแค่คักอีหลีเลยอันผีแถน
คักเนาะ
แต่คักผีแถนคักอยู่ อันว่าเพียนนั่นไปบอกเป็นเศร้าไว้ดิ บ่ยากครับ ไปยามไปยามกับแม่นเพียนนี่แก
เออ
เออ บ่ยังบ่ มันสิยังบ่มา
อืม มันคือหาวล่ะ
<laughs> หมาบ่
มันสิ
โอ้ยแล้วตำหมาแดงเป็นแดง ไปได้
ก็ฟังรู้เรื่องงามคงจ้ะ